สบายดี วันนี้จะมาทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่า นี่ น้ำร้อนเดือดแล้วนี่ ไฟแรงเกิน น้ำร้อนก็เดือดแล้วนี่ เนี่ย น้ำเดือดน้ำเปล่าๆนะ ไม่มีน้ำมัน น้ำเปล่าๆให้มันเดือดๆแล้วก็นี่กุนเชียง มีผู้ใจดีฝากมาให้ก็ขอขอบพระคุณมากมาย ไม่ชอบน้ำมัน จะทอดแบบไร้น้ำมัน คือทอดกุนเชียงน้ำกับน้ำธรรมดา เอามาลองดูกันครับ ระวังหน่อย <laughs> นี่ครับ ทอดกุนเชียงในน้ำธรรมดา ก็ได้ความรู้มาจากการท่องโลกออนไลน์โลกโซเชียลนี่แหละดูมาจาก YouTube นี่ ปฏิกิริยามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเพิ่มไฟอีกนิด เขาบอกว่าทอดไฟอ่อนๆ ไม่งั้นมันจะเป็นต้มเป็น เปื่อยเป็นยุ้ยเป็นทำกิน นี่เราจะทอดให้มันกรอบให้มันเหลืองจากน้ำเปล่าธรรมดา เริ่มแล้ว ศึกษาพอมีความรู้แล้วก็มาทำกิน ให้มันรู้ วันนี้ก็จะมีต้มปลากับกุนเชียงทอด อาหารของวันนี้ เนี่ยกุนเชียงทอดด้วยน้ำเปล่า น้ำธรรมดา น้ำสะอาด อ่านดูเขาทำมาแล้วเราจะมาทำบ้าง เนี่ยกำลังเริ่มสุกแล้วนี่ ทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่านะครับ ไม่ใช่น้ำมัน คิดว่ามันคงจะสุดยอด ขอบคุณความรู้ดีๆจากโลกโซเชียลไม่ต้องไปถามใคร และก็เหมาะกับมี คนใจดีส่งกุนเชียงมาให้ ก็เลยจะได้ทดลองทำดู กุนเชียงใหม่ๆสดๆกับทอดน้ำธรรมดา เนี่ย กำลังมีปฏิกิริยา ถ้าเป็นทอดน้ำมันจะกระเด็นจะ ถูกไป เพราะความร้อนของน้ำมันมันจะเยอะกว่าน้ำเขาบอก อย่าลืมทำกินนะครับ อันไหนที่เขาให้ความรู้แบ่งปันมา อย่าไปทิ้ง อย่าทิ้งไปเฉยๆ เนี่ยผมคิดว่ามันจะดีแล้วก็พอมันสุกมันกรอบแล้วมันจะไม่อมน้ำมัน ไม่ต้องรอให้น้ำมันสะเด็ดน้ำ เราที่ตองกะทิมาก่อน จะได้ใส่ รองน้ำ รองกุนเชียงจากน้ำ นี่ก็เก่าเก่า <laughs> เนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นต้ม แต่ไม่ใช่เลยมันเป็นทอด แต่เป็นทอดน้ำเปล่า ปฏิกิริยาของมันจะดี เนี่ย มันจะเริ่มสุกแล้วนี่ เนี่ย ถ้าเราทอดด้วยน้ำมัน มันจะเยิ้ม มันจะมันมาก เนี่ยมันเหมือนน้ำมันมันออกไปกับน้ำที่เราทอด ปฏิกิริยาของมันจะดีมากเลย เสร็จแล้วก็ นี่ก็เสร็จแล้วนี่ สุกแล้วนี่ สุกแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็ตักขึ้นจากน้ำ ใส่ที่ตองกะทิ ให้มันสะเด็ดน้ำ เหมือนต้ม แต่ไม่ใช่ต้ม ถ้ายิ่งทอดนานเท่าไหร่มันจะยิ่งเหลืองกรอบ เนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นว่าจบในการทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่านะครับ ทอดกุนเชียงด้วยน้ำเปล่า สุดยอด น่าอร่อยมาก ทดลองดูนะครับ สวัสดี